โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคอกซิ่งทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ตลาด ตลาดปลา บางคล้านะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ นี่ครับ ก็ ไปขึ้นมาที่หนึ่งแล้วนะไปขึ้นที่บ้านหมี่นะ จากจากสุพรรณนะครับผมแล้วก็มาขึ้นที่บ้านหมี่ที่หนึ่ง ตอนเช้านะครับแล้วตอนบ่ายก็มาขึ้นที่บางคล้าไปที่ที่สองนะ ที่ที่แรกที่บ้านหมี่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่ามันเช้ามากนะมันประมาณตีห้าเนาะมันมืดมากเลย โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม รอบๆนี่นะครับผม รถปลารถอะไรก็เยอะแยะเลยนะครับบางคล้า ฉะเชิงเทรา นะ นะตลาดปลานี่รถเราอยู่นี่อ่านี่ครับ จอดอยู่นี่เลยกำลังขึ้นเลยเห็นไหม นะกำลังขึ้นอยู่ ก็ไม่เยอะนะครับผมนิดเดียว นะเดี๋ยวผมไปให้ดูข้างหลัง กำลังขึ้นเลยครับผม
เอ็ม เอ็มเร็วเอ็มไป เร็วเร็ว เอ็มมาขอด้วยนะ
ก็ จะเป็นปลารวมนะครับเป็นปลารวมเนาะ ปลาสวายปลานิลปลาอะไรพวกนี้ครับผม รวมๆกันไปนะก็ปลายทางยังไม่รู้นะครับว่าที่ไหน แต่ว่าไม่เยอะนะครับนิดเดียว ที่ลพบุรีจะเป็นเนื้อปลานะ จะเป็นเนื้อปลา เป็นปลาที่เขาแล่แล้วเป็นเนื้อปลานะครับ ดูรถคันนี้ครับผมผมชอบสีมากเลยเนี่ย สีทองเลยนะครับ <laughs> เป็นสีทองรถ ขนปลาสีทองนะ อย่างเท่ ดีแม็กปีอะไรน่าจะยี่สิบขึ้นนะครับ อย่างสวย เรื่องกลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมกลิ่นปลานะ กลิ่นข้าวปลานะครับ แต่อยู่นี่กลิ่นไม่ค่อยแรงนะไม่เหมือนตลาดไอ้ฉะเชิงเทรานะ ตลาดในตัวเมืองฉะเชิงเทราอีกที่หนึ่งนี่โอ้โหกลิ่นนี่แบบสุดยอดเลยครับเพราะว่าเราไปจอดตรงข้างๆที่เขาทิ้งปลาพอดี ตรงนี้ดีหน่อยครับมันโล่งดีครับตรงนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใหญ่มะไฟมะเฟือง อะไรเสร็จแล้ว ไหนมาสั่งปลากูปลาก็ไม่มี
อย่างนี้ครับผมก็นั่งขอดเกล็ดกัน ผ่าท้องขอดเกล็ดนะครับ เป็นปลาทำวันนี้เรียกปลาทำ เราก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมก็มาถึงตั้งแต่สิบเอ็ดโมง อันนี้ก็บ่ายสามครึ่ง กินข้าวกินปลาเสร็จผมก็มานอนรอนะครับ ขึ้นสองที่ ไม่หนักอะไรฮะหนักน้ำแข็ง ขึ้นปลานี่หนักน้ำแข็งอย่างเดียว น้ำแข็งกระสอบละยี่สิบกว่าโลนะใส่ทีนึงนี่ สามสิบสี่สิบกระสอบนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ตอนเสร็จแล้วคลุมผ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ตอนลงก็ไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงแต่ยังไม่รู้เลยไปทางที่ไหนนะมาขึ้นของก็ผมไม่ค่อยได้ถามนะครับผมเดี๋ยวเขาก็ส่งไปทางให้ทีหลัง โอเคไว้เจอกันครับผม
Two hours later.
อ่ะโอเคครับผมก็ขึ้นเสร็จแล้วนะก็ประมาณนี้ ไปอำเภอศรีสงครามนครพนมนะครับผม นี่ครับผม โอเค ก็ครึ่งลำนะ ศรีสงครามก็ผ่านหลายเขานะผ่านเขาปักแล้วก็เขาภูพานนะครับผม หลายเขาอยู่สองเขานะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่ถือว่าโอเคดูว่าน้ำน้ำหยดแบบนี้เลยเข้าปั๊มไม่ได้อีกแล้วนะครับผมเติมมันได้อย่างเดียวแต่เข้าไปแช่ไม่ได้ โอเคครับผมไปเจอกันบนเขา โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขาปักแล้วนะครับออกมา จาก ตลาดปลาบางค้านะครับ ก็อยู่ที่เขาปักตอนนี้กำลังขึ้นนะครับผม เป็นช่วงกำลังขึ้นนะ เขาปักก็ ของเบาหน่อยนะครับผมก็ขึ้น เกียร์สามเกียร์สี่เนาะนี่กำลังขึ้นเลยครับผม ก็ขึ้นง่ายอยู่นะครับผมเขาปัก เพราะว่าถนนมันกว้างนะ ไปเลย มันจะขึ้นยาวๆนะครับผม ตอนลงก็ลงยาวตอนขึ้นก็ขึ้นยาวนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงน่าจะหกโมงละ ยังไม่มืดนะครับผม สลัวสลัวนิดนึง มีรถเสียทางซ้าย ขึ้นเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ พอของเราไม่หนักเท่าไหร่ ระวังแต่สิบล้อแซงกันนะครับผมแค่นั้นแหละ แต่ถนนมันกว้างอยู่นะมันสามเลนนะครับผม สามเลน สบายสบาย มันจะเป็นทางขึ้นยาวนะครับผมประมาณโอ้หลายโลอยู่นะประมาณห้าสี่ห้าโลนะครับ ผ่านอุโมงค์มาประมาณสักสิบกิโลนี่แหละครับผมเริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางอยู่นะครับผม ยาวๆไปครับผมยาวๆไป วันนี้ของไม่หนักครับผมชิวๆ พ้นเขานี้ไปก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ เขาภูพานต่อ นะครับน่าจะมืดไปถึงโน่นก็น่าจะมืดนะครับประมาณ สี่ห้าทุ่มเนาะ น่าจะมืดเลยแหละ เพราะว่าไปอำเภอศรีสงครามนะนครพนม นี่ขึ้นอยู่ตลอดนะครับผมในกล้องอาจจะแบบว่า อาจจะเห็นเป็นถนนเหมือนถนนธรรมดานะ แต่ความเป็นจริงนะขึ้นเขาอยู่นะครับผม ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะตอนลงเนี่ยครับอันตรายฝั่งฝั่งทางลงนะ เพราะว่ามันก็ลงยาวนะครับลงแบบลงมายาวเลยนะ โอเคครับผม ก็ สิ้นสุด ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เขาภูพานต่อครับผม
Two hours later.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่บนเขาภูพานแล้วนะครับกำลังขึ้นแล้ว ประมาณเที่ยงคืนนะ มาถึงภูพาน
เอา
เออก็โค้งเยอะหน่อยนะครับผมภูพานนี่ เขาแม่ก็ชันพอสมควรเนาะ ตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยมีรถนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าก็รถเยอะหน่อย ตอนกลางคืนรถก็ไม่ค่อยมี ก็ของเบาครับวันนี้ ขึ้นสบาย ก็จะมืดๆหน่อยนะฮะ มองไม่ค่อยเห็นทางนะครับผม ในกล้องนะ ในกล้องมองไม่ค่อยเห็น มันจะมืดหน่อยนะครับผม ก็อาชีพเราส่วนมากก็กลางคืนนะครับ ขับกลางคืน โค้งเยอะมากนะครับ โอ้ มีรถเสีย นะ
หาไม่เป็นไร
อ๋อ มีรถมาลากแล้ว มีรถมาลากแล้ว โอเค มีรถมาลากแล้วครับผม มีคนช่วยแล้วนะ มีรถมาลากแล้วครับ มีรถกู้ภัยมาลากแล้วเอ้ย รถกู้ภัยหรือรถช่างไม่รู้นะ มาลากแล้วครับเมื่อกี้ รถน่าจะเสีย เราเหมือนต้องใช้เกียร์สองนะครับ ขนาดของเบาๆแล้วเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้ก็รถคอกเหมือนกันนะครับผม ถือว่าโชคดีครับ โทรหารถลากได้ ดึกๆอย่างนี้นะครับผม อันตรายนะครับ ก็เขาภูพานก็ยาวหน่อยนะครับผม ประมาณ สามสี่สิบโลได้นะครับ อยู่บนเขานะ แล้วโค้งหักศอกก็เยอะมากนะครับ แป๊บๆก็โค้งแป๊บๆก็โค้งนะ เอ๊บนี่ก็โค้งหักศอกเหมือนกันครับผม ไป โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะเขาภูพานผมก็เคยถ่ายตอนเช้าให้ดูแล้วนะ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมวันนี้ก็ดันสองเขา โอเค ไปเจอกันที่ลงของเลยครับผม
Two hours later.
อ่าโอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้ว มาถึงตอนตีสองนะครับผม ก็มาลงนอนรออยู่หน้าบ้านเขาแล้วก็ เขาลงให้ตอนเจ็ดโมงนะ ก็มาถึงก่อนก็ดีครับผม ดีกว่าให้เขาโทรตามนะ โอเค นะครับ ก็กำลังลงอยู่ ก็น่าจะแป๊บเดียว ลงเสร็จเดี๋ยวก็ล้างผ้าแล้วก็ หาปั๊ม นอนรองานต่อครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอเค ก็เดี๋ยวลงของเสร็จก็ไปหากินข้าวก่อนนะครับผม ถ้าถูกใจชอบใจก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ